ล้านดวงใจ ห่วมเป็นหนึ่ง ให้จะมาฮักคนไทยเท่าคนไทยด้วยกัน ให้จะมาฮักคนไทยเท่าคนไทยด้วยกัน
สวัสดีครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องขอ
วันนี้มาร่วมงาน
ความร่วมมือร่วม
มาอยู่แล้วงาน
ครับผม
ใจจากทุกท่านนะครับ
ไม่ได้จัดตั้งหลายปี
ครับ อันนี้ไลฟ์สดไทยนิวเชียงใหม่
ขออนุญาตเดี๋ยวขอ
อ๋อเหรอคะ
ครับ
เป็น
วันนี้
สวัสดี
นะครับให้กับ
ครับมาดามหยก
ค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ
แขกผู้มีเกียรตินะครับ
ทักทายชาวเชียงใหม่นิวไทยนิวเชียงใหม่หน่อยครับ
หน่วยงานราชการ
ฮัลโหลคนเชียงใหม่แล้วก็
ต่างๆทั้งผู้ว่าท่านนายอำเภอ
ขอให้บุญกุศลที่พวกเราได้ทำในวันนี้นะคะส่งผลให้ทุกคนในเชียงใหม่ในภาคเหนือของเราแล้วก็
นะครับ ตำรวจ ท่านนายกนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
ทุกคนในประเทศไทยมีความสุขสมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะบุญกุศลที่ได้เกิดขึ้นนี้ค่ะ
ท่านนายกกรรมการต่างๆก็จะได้มาสู่ในส่วนของพิธีการ
ครับเห็นว่ามาดามหยกสนับสนุนในเรื่องของการจัด
อย่างเป็นทางการ อีกครั้งหนึ่ง
ขบวนสัตว์
รถบุษบกแล้วก็
ครับ
รถแห่อีก3คันก็รวมเป็น4คัน
อ๋อ
แล้วก็เป็นน้ำต่างๆที่ต้องแจกผู้ที่เดินร่วมทางในการเดินขึ้นดอยอะค่ะ
ครับ ครับ แล้วปี
แต่ก็เป็นการสนับสนุนจากคุณตันด้วยนะคะ
ครับ <laughs> ขอบคุณนะครับที่ช่วยสืบสานประเพณีชาวล้านนาของเชียงใหม่ของเราครับ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ มาร่วมกันสืบสานเยอะๆนะคะ
เชิญช่างฟ้อนในศาลา
อ๋อคนเหนืออยู่แล้วตัว
เป็นคนเหนืออยู่แล้ว
ครับ
นะครับครูบาเจ้า
เจ้า
ครับ
ศรีชัยหรือว่าตรงพระวิหารก็ได้นะครับ
ขอให้ พวกเราทุกคน ช่วยกันร่วมรักษาประเพณีวัฒนธรรม
ตอนนี้เดี๋ยวจะมีแขกผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
ของชาวล้านนาอันทรงคุณค่าจากอี้นะเจ้า
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ท่านผู้ว่าราชการ
ครับ
ถ้าใครมีเวลาปีหน้ากลับมาเนอะ
จังหวัดเชียงใหม่ท่านนายอำเภอในส่วน
ครับ
สืบสานที่ยั่งยืนสืบไป
ของพิธีเปิด
ครับ
เจ้าคนที่กำลังจะเดินทางมาตอนนี้ยังมาได้อยู่นะคะคนยังมาหลายต่อใด
วันนี้ผู้ใหญ่นะครับ ขอให้เดี๋ยวจ้างฟ้อนนั่งพุทธนอกนะครับเดี๋ยวท่าน
เพราะว่าไม่ได้จัดหลายปีแล้วมาร่วมกันเทรลขึ้นดอยฮื้อครูบาเนาะแล้วก็
ผู้ว่าก็จะเดินทางมาถึง นะครับ เราก็จะเข้าสู่พิธีการเปิด
เป็นการ เทิดพระเกียรติในหลวงของเราด้วยค่ะ
สืบสานประเว
มาเถิดมารวมไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน